สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้กิ่งก็จะมารีวิว The Penguin episode ที่ แปด นะ ซึ่งเป็น episode สุดท้ายแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่ dark แบบสุดๆเลยนะ คือปมเนื้อเรื่องเกี่ยวกับออสเนี่ยได้ถูกเฉลยทั้งหมดใน episode นี้นะคะ ทั้งเรื่องราวปมในใจของเขาแล้วก็นิสัยใจคอจริงๆของเขานะว่าเป็นคนแบบไหนซึ่งก็เกริ่นมาตั้งแต่ episode ที่แล้วแล้วนะคะ ซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยกิ่งว่าไม่น่าจะมีซีซั่นที่สองแล้วนะ น่าจะไปต่อกันที่หนังใหญ่แบทแมนภาคสองเลยนะคะ เพราะเขาก็ได้เล่าเรื่องราวมิติต่างๆของออสบอร์นทั้งหมดในซีรีส์เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เรียกว่าเป็นตอนจบที่สุดจะ dark แล้วก็อึ้งหลายฉากมากๆเลยนะ มีความแบบว่าหักมุมแล้วก็คิดไม่ถึงหลายเรื่องเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราไปคุย spoil กันไปทีละฉากเลยนะคะ เปิดมาเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวของฟรานซิสนะ เป็น backstory ของเธอนะคะ ซึ่งตอนนี้เธอเนี่ยถูกโซเฟียกับหมอจูเลียน พยายามขุดลึกเข้าไปในจิตใจเนอะเพราะจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเธอ ทำให้เรารู้ว่าเธอเนี่ยรู้นะคะว่าลูกชายของเธอทั้งสองคนที่หายตัวไปเนี่ยเป็นฝีมือของออสนะ ซึ่งก็ได้เจอศพของทั้งคู่ถูกขังเอาไว้ แล้วก็เจอไฟฉายในแจ็คเก็ตของออสทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะที่ลูกเนี่ยเป็นคนเลือดเย็นขนาดนี้ฆ่าพี่น้องด้วยกันเอง ก็เลยไปปรึกษากับเร็กซ์นะ ซึ่งเร็กซ์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็มีสองทางนะ ก็คือต้องปล่อยให้เขาเป็นไปนะคะ หรือไม่ก็เขาจะจัดการให้ ซึ่งเราจะเห็นฉากในคลับเต้นรำใน episode ที่แล้ว ก็คือเป็นฉากที่แม่ของออสเนี่ยได้นัดกับเร็กซ์เอาไว้ ก็คือจะให้จัดการลูกชายอย่างออสนั่นเองนะ ก็คือให้ฆ่านะคะ แต่ด้วยความที่ออสเนี่ยมีความตั้งใจอย่างมากเลยนะ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อแม่นะคะ แล้วก็จะทำให้ชีวิตของแม่เนี่ยสุขสบายได้อยู่เพนท์เฮาส์อย่างที่แม่ต้องการนะ ซึ่งฉากเนี้ยมันก็เหมือนทำให้ตัวฟรานซิสเนี่ยเปลี่ยนใจนะคะ กลายเป็นว่าเธอทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นว่าออสเนี่ยเป็นคนฆ่าพี่น้องตัวเอง ซึ่งแน่นอนนะคะ อันนี้มันก็เหมือนขายวิญญาณไปในตัวนะ เพราะว่ารู้ทั้งรู้ว่าลูกของตัวเองทำผิดแต่ก็ไม่ได้จัดการอะไร ปล่อยไปแล้วก็พยายามผลักดันเนี่ยให้ออสพยายามทุกอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยได้สุขสบายนะ เป็นการตอบแทนกับสิ่งที่เธอเนี่ยจะต้องเจ็บปวดแล้วก็สูญเสียไป ซึ่งนี่นะคะก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยเป็นโรคสมองเสื่อมนะ เพราะว่าลึกๆเนี่ยเธอเองก็เหมือนอยากจะลืมซะ คือต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นน่ะว่าออสเนี่ยทำอะไรลงไปเนาะ ไปมาก็ทำให้เธอเนี่ยหลงหลงลืมลืมจริงๆนะคะซึ่งมาตัดมาที่ปัจจุบันนะคะ ออสก็โดนโซเฟียจับมาแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องราวอันแสนเจ็บปวดของครอบครัว ซึ่งออสเองเนี่ยก็ยังคงโกหกนะ แม้ว่าแม่ของเขาเนี่ยกำลังจะโดนทรมาน ซึ่งสุดท้ายเนี่ยแม่ก็เลยพูดออกมานะคะ ว่าเธอเนี่ยรู้นะว่าเป็นฝีมือของออส แล้วเธอเนี่ยก็รู้สึกรังเกียจการกระทำของลูกชายตัวเองอย่างมาก สุดท้ายเนี่ยเธอก็เดินเข้ามาแทงออสนะคะ โอ้โห ฉากนี้เป็นฉากที่ โคตรจะ dark เลยนะ เป็นอะไรที่ทั้งดราม่าทั้งทรมานใจตัวออสบอร์นเองรวมถึงตัวฟรานซิสด้วยนะคะ เป็นความเจ็บปวดของทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ คือออสเองเนี่ยก็ทำทุกอย่างเพื่อแม่เนอะรักแม่คนเดียวนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็มาค้นพบว่าแม่เนี่ยเกลียดเขาแล้วก็อยากจะให้เขาตายซะนะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยฟรานซิสเองก็เกิดล้มลงนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ออสเนี่ยเป็นห่วงแม่อย่างมาก แล้วก็พยายามดิ้นจนหลุดมาได้นะ ก็เลยยิงปืนสู้แล้วก็อุ้มแม่หนีออกมาจากตรงนั้นได้ คือฉากนี้เนี่ยโซเฟียก็คือเล่นบทเป็นหมอจิตวิทยานะ <laughs> เป็นหมอโรคจิตที่ก็เป็นโรคจิตเองด้วยนะคะ ซึ่งโซเฟียก็ทำออสหลุดมือหลายรอบมากเลยนะ คือถ้าฆ่าตั้งแต่แรกเนี่ยก็จบแล้วนะคะ แต่นี่คืออยากจะทรมานเนอะ สุดท้ายออสก็เลยหนีมาแล้วก็พาแม่มาที่โรงพยาบาลมารักษา ส่วนตัวเขาเองเนี่ยก็พยายามเย็บแผลแล้วก็โทรหาวิกนะคะ ส่วนทางด้านวิกเตอร์เนี่ยเขาก็พาพวกเจ้าแล้วก็แก๊งอื่นๆที่ออสเคยดิวเอาไว้กลับไปที่คาวพอยต์นะ แต่ว่าเหตุระเบิดเนี่ยก็ทำให้ทุกๆคนเนี่ยคิดว่าออสตายแล้ว ก็ไม่มีใครคิดอยากจะช่วยออสนะคะ เพราะว่าไม่ได้ยาแล้วก็ไม่ได้ผลประโยชน์แล้วนะ แม้ว่าวิกจะพยายามพูดให้ทุกคนต่อสู้กับพวกฟาลโคน แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนหลิงอัดเข้าที่ท้องนะคะ ซึ่งดูเหมือนฉากนี้หลิงอาจจะพยายามช่วยวิกเอาไว้นะ เพราะว่าอาจจะโดนยิงตายได้นะ ถ้าขืนยังปากดีแบบนี้นะ ซึ่งตัววิกเองเนี่ยก็ดูใสซื่อแล้วก็เป็นคนดีเกินไปเกินกว่าที่จะเข้าใจพวกแก๊งมาเฟียเหล่านี้ทางด้านออสเองเนี่ยก็หาทางโทรหาวิกจนได้นะคะ แล้วพอมาเจอกันเนี่ยออสก็ดูจะหมดหวังแบบเศร้าๆอยู่นิดหน่อย เพราะว่าแม่ของเขาเนี่ยรู้ความจริงแล้วก็ด่าทอเขาอย่างหนักเลยนะคะ แต่ว่าตัววิกเองเนี่ยก็พยายามพูดปลุกใจออสนะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องผลประโยชน์เรื่องยาเท่านั้นนะ เพราะออสเนี่ยยังทำอะไรได้มากกว่านั้น อย่างเช่นทำให้ย่านที่ไม่มีใครสนใจเลยอย่างคลาวพอยต์เนี่ยมีไฟใช้เนอะ ซึ่งตรงเนี้ยก็ทำให้ออสเนี่ยคิดแผนขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยไปคุยกับเจ้าหน้าที่รัฐ คนที่เขาไปขอไฟนั่นแหละนะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็เสนอว่าจะหาคนทำผิดมาให้กับเหตุระเบิดที่คลาวพอยต์ โดยเขาเนี่ยก็โยนความผิดไปให้โซเฟียกับแก๊งมารอนี่ว่าสองแก๊งเนี้ยตีกันนะ ซึ่งก็มีหลักฐานด้วยนะคะ ก็คือรถของโซเฟียที่ส่งระเบิดไป รวมถึงศพของซาวาทอร์มารอนี่ด้วยนะ เรียกว่าออสเนี่ยแม่งคิดได้ยังไงนะคะ แผนนี้คือแบบเจ๋งจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนจุดอ่อนเดียวของโซเฟียเลยนะคะ คือเธอเนี่ยไม่ทำอะไรแบบที่พ่อเธอทำเนอะ อย่างคามายเนี่ยเขาจะต้องไปดิวกับเจ้าหน้าที่รัฐซื้อเอาไว้อะไรพวกนี้นะคะ หามาเป็นพวก แต่โซเฟียเนี่ยเธอไม่ทำแบบนั้น อันเนี้ยก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนของเธอนะที่ออสเนี่ยเอามาเล่นงาน ซึ่งนี่ก็คือการยืมมือผู้ที่มีอำนาจในเมืองอย่างตำรวจนะคะ รวมถึงทางฝากฝ่ายการเมืองมาจัดการศัตรูของตัวเองนะ อันนี้เป็นแผนที่คิดไม่ถึงเลยนะคะ บทตรงนี้ชอบนะ ซึ่งทางด้านโซเฟียเองเนี่ยก็จัดการเรียกพวกแก๊งต่างๆมานะคะ รวมถึงพวกเจ้าแล้วก็แดนนี่บอยด้วยนะ ก็คือมาเสนอว่าจะยกสมบัติทุกอย่างของตระกูลฟาลโคนให้ เพราะเธอเนี่ยจะหนีไปแล้วนะ แต่ว่าต้องหาตัวออสเนี่ยมาแลกนะคะ ใครที่หาตัวออสได้ก็จะได้สมบัติของเธอทั้งหมด ซึ่งพอได้ข้อเสนอแบบนี้นะหลิงก็เลยโทรมาหาวิก แล้วก็เข้ามาจับตัวออสไป ซึ่งทางด้านเจ้าเองเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้ชอบออสอยู่แล้วนะ ก็เลยจับออสเนี่ยมาให้กับโซเฟียนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้จัดการเผาบ้านของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือให้ไปแต่ซากปรักหักพังนะคะ ก็คือไม่ได้อะไรอ่ะจริงๆแล้วนะ แล้วเธอเนี่ยก็ตั้งใจจะขึ้นเจ็ตแล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าพอเธอมองหน้าออสปุ๊บเนี่ยเธอรู้ทันทีเลยนะว่าเนี่ยมันเป็นแผนของออสกับวิกนะคะ ก็คือทั้งคู่เนี่ยนัดแนะกับหลิงนะให้หักหลังเจ้านะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ ซึ่งฉากเนี้ยโอ้โหเรียกว่ามันมากเลยนะ คือหนังมาเฟียเนี่ยมันต้องมีหักเหลี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่กลุ่มไทแอดเท่านั้นนะ คือทุกกลุ่มเนี่ยทำแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็คือลูกน้องที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอด เป็นพวกชายขอบอะไรพวกนี้นะ ก็จัดการเป่าหัวหัวหน้าแก๊งตายเรียบเลยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นการปลดแอกคนชายขอบที่ถูกลืมแบบเดียวกับที่ออสทำเลยนะ เออ ก็เรียกว่าแผนของออสกับวิกเนี่ยมันโคตรแบบปฏิวัติวงการมาเฟียเลยนะ สุดท้ายออสเนี่ยก็พาโซเฟียมาที่ริมน้ำ ซึ่งฉากนี้ก็ลุ้นมากเลยนะคะว่าออสเนี่ยจะยิงไหม เพราะโซเฟียเนี่ยก็พยายามจี้ใจดำเรื่องแม่ของเขาอย่างมาก ตัวโซเฟียเองก็เหมือนรับสภาพแล้วนะว่าอาจจะต้องตาย แต่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ การตายเนี่ยมันบอกแล้วมันง่ายเกินไป ออสเนี่ยเขาก็จัดการดิวกับเจ้าหน้าที่รัฐเอาไว้แล้วนะคะ ตำรวจเนี่ยก็เลยเข้ามาจัดการจับตัวโซเฟียไปนะ ตำรวจคนนี้เหมือนจะเป็นคนที่เข้ามาสืบตอนที่ทั้งตระกูลฟาลโคนเนี่ยถูกลมแก๊สตาย ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าแผนของออสเนี่ยมันโคตรแสบเลยนะคะ มันยิ่งกว่าตายซะอีกนะ เรียกว่าทั้งออสทั้งโซเฟียเนี่ยเป็นคู่ที่แบบแสบสันทั้งคู่เลยนะ เรื่องนี้มันสนุกก็เพราะตรงนี้แหละนะคะ ซึ่งพอออสจัดการโซเฟียได้เนี่ยเขาก็ไปหาแม่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยกลายเป็นผักไปแล้ว ก็คือสมองตายไม่รับรู้อะไรแล้วนะคะ เนื่องจากภาวะสโตรก ซึ่งทำให้เขาเนี่ยโมโหแบบสุดๆเลย แล้วก็เศร้ามากที่แม่เนี่ยไม่สามารถเห็นความสำเร็จที่เขาเพิ่งได้มานะ ก็เรียกว่าเป็นฉากที่น่าเศร้านะคะ คือทั้งโซเฟียทั้งออสเนี่ยเรียกว่าสูญเสียด้วยกันทั้งคู่ โซเฟียเนี่ยสูญเสียอิสรภาพนะ ต้องกลับไปอยู่ในอาคัมที่ที่เธอเกลียดนะคะ ส่วนออสเองเนี่ยก็สูญเสียแม่ซึ่งเป็นเหมือนทุกๆอย่างของเขา คือเขาเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้แม่เนี่ยภูมิใจนะ แต่แม่ก็ไม่สามารถรับรู้ได้แล้วเมื่อเขาสำเร็จนะคะ ก็เป็นฉากที่มีความน่าเศร้าแล้วก็สลดสังเวชมากๆเลย ซึ่งออสเนี่ยก็ได้มานั่งคุยกับวิกนะคะ หลังจากเขาทำทุกอย่างสำเร็จแล้วเพราะได้วิกช่วยนะ โอ้โห ซึ่งซีนนี้เป็นซีนที่ สุดจะแบบทั้งอึ้งทั้งเศร้าไปในขณะเดียวกันเลยนะคะ วิกเองก็รู้สึกเหมือนออสเนี่ยเป็นครอบครัวของเขาที่เหลืออยู่นะเพราะเขาสูญเสียครอบครัวไป แต่สิ่งที่ทำให้วิกต่างกับออสเนี่ยก็คือวิกเนี่ยเขารักพี่น้องของเขาจริงๆนะรักครอบครัว แต่ออสเนี่ยไม่เป็นแบบนั้นนะคะออสไม่ได้รักพี่น้องตัวเองนะแม้แต่แม่ที่เขาบอกว่าเขารักเนี่ยแต่จริงๆแล้วลึกๆเขาก็รักตัวเองมากกว่านะคือทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายของตัวเองซึ่งหลังจากเรื่องที่เกิดกับแม่ของเขาเนี่ยมันก็ทำให้ออสเริ่มคิดได้แล้วนะคะว่าความรักในครอบครัวที่เขามีให้กับแม่เนี่ยมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขามีความทะเยอทะยานแล้วก็ไต่เต้ามาสู่ความสำเร็จก็จริงแต่มันก็เป็นเหมือนจุดอ่อนด้วยซึ่งเขาเองเนี่ยไม่อยากจะเป็นแบบนั้นแล้วนะคะสุดท้ายเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าวิกซะ โอ้โหซึ่งฉากนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นฉากที่ดีมากแต่ก็เป็นฉากที่ขัดใจไปด้วยในตัวนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอยากให้วิกยังอยู่นะคะไม่อยากให้ตายนะแต่ที่บอกว่ามันเป็นฉากที่ดีเนี่ยเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเห็นเบื้องลึกจิตใจของออสนะคะว่าเขาเนี่ยจะทำตามแผนการของเขาเองแล้วถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยู่ในแผนของเขาหรือมันอาจจะขัดขวางความสำเร็จของเขาได้เนี่ยเขาก็จะจัดการกำจัดซะซึ่งวิกเองเนี่ยก็เป็นคนดีเกินไปนะคะไม่เหมือนกับออสนะก็อย่างที่เขาเคยบอกว่าแม่เนี่ยทำให้เขายังเป็นผู้เป็นคนอยู่ซึ่งตอนนี้พอแม่เขาไม่รับรู้อะไรแล้วเนี่ยความเป็นผู้เป็นคนของออสก็ไม่เหลืออยู่แล้วนะคะซึ่งวิกเองเนี่ยก็เป็นคนที่ใกล้ชิด กับเขารองจากแม่เลยนะ ซีนนี้เลยเป็นซีนที่สุดจะเหี้ยมของออสเลยทำให้จุดนี้เป็นจุด point of no return ของออสบอร์นแล้วนะคะ ก็คือเป็นออสขาโหดนะคะเป็นตัวร้ายของแทร่มาแล้วนะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นมิติความเป็นตัวร้ายของออสตั้งแต่เริ่มจนถึงจบนะแต่ว่าตอนจบก็เป็นเหมือนตอนเริ่มต้นของออสในรูปแบบใหม่รูปแบบที่ no feeling นะคะไม่มีหัวใจอีกต่อไปนะ ออสขาโหดมาแล้วนะคะตอนนี้ส่วนทางด้านโซเฟียเนี่ยเธอก็กลับไปอยู่ที่อาคัมแล้วก็ได้จดหมายจากเซรีนาคลายนะซึ่งก็เป็นน้องต่างแม่ของเธอนะคะเราจะได้เห็นบทบาทของเธอในฐานะแคทวูแมนใน The Batman แล้วนะงานนี้เนี่ยโซเฟียอาจจะได้มาช่วยทางฝั่งตัวดีหรือเปล่านะอันนี้เรามารอลุ้นกันว่าเธอจะได้ไปโผล่ใน The Batman ภาคสองหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆออสเนี่ยเป็นตัวร้ายแบบเต็มตัวแน่ๆนะคะใน The Batman ภาคสองนะ ซึ่งตัวออสเองเนี่ยก็ได้พาแม่ของเขามาอยู่ในเพนท์เฮาส์แบบที่เขาต้องการแม้ว่าปากของเขาเนี่ยจะบอกว่านี่คือสิ่งที่แม่ของเขาต้องการนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการต่างหากนะคะก็คือทำให้แม่ของเขาเนี่ยภูมิใจในตัวเขาเพราะว่าถ้าทำอย่างที่แม่ต้องการจริงๆเนี่ยแม่เขาเคยบอกไว้แล้วนะว่าถ้าเธอเป็นผักเนี่ยก็ให้จัดการฆ่าเธอซะแต่ออสเนี่ยก็ไม่ทำนะคะยังให้แม่อยู่ในสภาพนั้นนะซึ่งฉากแม่ออสน้ำตาไหลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นฉากที่น่าเศร้าแล้วก็น่าเวทนามากๆเลยนะ และออสเองเนี่ยนะคะก็ลงมาเต้นรำกับอีฟซึ่งอีฟเนี่ยก็แต่งชุดเดียวกันทรงผมเดียวกันกับแม่ของเขาเป๊ะเลยนะที่พาเขามาในคลับตอนเขาเด็กๆนะคะ ซึ่งอีฟก็ทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดีนะก็คือรักแล้วก็ชื่นชมออสอย่างที่เขาต้องการจากแม่มาตลอด ก็เรียกว่าเป็นตอนจบที่สุดจะ dark นะแล้วก็ทำออกมาได้ลึกซึ้งแล้วก็แตกต่างจากซีรีส์อื่นๆอย่างมากเลยนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานยอดเยี่ยมในปีนี้เลยนะเป็นซีรีส์ที่พูดได้เต็มปากเลยนะว่าสนุกในทุก episode เลยแล้วทีมงานของเขาเนี่ยเก็บรายละเอียดมาอย่างดีเลยนะคะค่อยๆซ่อนปมไว้นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มาขมวดตอนจบแล้วก็มีจุดที่หักมุมคาดไม่ถึงให้เราได้อึ้งกันเนาะซึ่งตอนจบเนี่ยเราก็จะได้เห็นตราสัญลักษณ์ของแบทแมนด้วยนะคะเป็นเงา เหมือนสัญลักษณ์ตอนเรียกแบทแมนนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเรียกแบทแมนนะคะหรือมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนี้คงจะต้องไปตามในหนัง The Batman ภาคสองนะซึ่งความรู้สึกหลังจากดู episode จบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าโอ้โห ทั้งมันทั้งอึ้งทั้งลุ้นเลยนะก็มีบางส่วนที่คาดเดาได้แล้วก็ในบางส่วนที่คาดไม่ถึงนะคะในส่วนของวิกเนี่ยบอกเลยว่าหักมุมสุดคือแบบคิดไม่ถึงเลยว่าจะจบแบบนี้นะก็เป็นอะไรที่กิ่งทั้งชอบและก็ไม่ชอบนะคือที่ชอบเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำดำเนินเรื่องมาแล้วก็แบบ จบแบบที่เราแบบคาดเดาไม่ได้นะเซอร์ไพรส์แล้วก็มีความลึกในตัวละครนะคะผลักดันให้ตัวละครเนี้ยไปต่อในหนังได้เลยแต่ที่ไม่ชอบนิดนึงก็คือตรงที่ว่ามันจะทำให้ตัวละครของออสเนี่ยมีมิติน้อยลงคือจะกลายเป็นมิติของตัวร้ายที่แบบโคตรเลวอะอะไรประมาณนั้นอะทำทุกอย่างได้หมดซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้มิติตัวละครที่เคยมีในซีรีส์เรื่องนี้มันน้อยลงแต่เราก็ยังตัดสินอะไรมากไม่ได้นะคะเราก็ต้องไปรอดูในตัวหนังนะว่าเขาจะทำตัวร้ายอย่างออสวอลเนี่ยมาได้ดีแค่ไหนในส่วนของดารานี่ไม่ต้องพูดถึงนะกิ่งชอบ cast ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวหลักตัวรองนะโดยเฉพาะดารานำอย่างโคลินฟาเรลที่แสดงเป็นออสวอลนะโอ้โหบอกเลยว่า ขนาดมีหน้ากงหน้ากากมาเนี่ยมันก็มันก็ปิดบังการแสดงออกทางสีหน้าเหมือนกันนะบางทีมันก็ทำให้แบบหน้าดูแข็งอะแต่เขาเนี่ยก็ยังสามารถแสดงแววตาทุกอย่างทะลุ makeup ออกมาได้เลยส่วนทางด้านคุณคริสตินที่แสดงเป็นโซเฟียเนี่ยก็โอ้โหแซ่บ แซ่บสุดๆเอ้ยชอบเหมือนกันเลยนะแบบตีคู่กันมาเลยนะคะรวมถึงคนที่แสดงเป็นแม่ของออสแล้วก็วิกเตอร์ด้วยนะเลือกนักแสดงมาได้ดีแสดงบทบาทของตัวเองได้ดีมากๆซึ่งกิ่งกำลังคิดว่าหนังหรือซีรีส์ที่จะทำแนวแบบหักเหลี่ยมสู้กันอย่างเงี้ยมันต้องทำให้ได้แบบนี้นะคือหมายความว่าสองฝ่ายเนี่ยมันจะต้องมีความสูสีแบบนี้มันถึงจะสนุกซึ่งโซเฟียเองเนี่ยก็เป็นคนเหี้ยมนั่นแหละนะแต่จะมีลูกบ้าเยอะกว่าออสนะคะเออส่วนออสเนี่ยเหี้ยมกว่า <laughs> เหี้ยมกว่าแต่เป็นไม่ใช่แนวลูกบ้านะเป็นแนวเจ้าแผนการอ่าแล้วแผนของเขาเนี่ยเป็นแผนแบบด้นสดด้วยนะคะคือพอคิดได้ปุ๊บทำเลยนะ work บ้างไม่ work บ้างเนี่ย แต่เขาก็เป็นพวกที่ไม่ยอมแพ้นะ ไม่ย่อท้อนะคะ อันนี้เป็นข้อดีของออสวอลเลยนะ ส่วนข้อเสียก็คือตอนนี้เขาอ่ะไม่มีคนที่สามารถไว้ใจได้อีกแล้ว เพราะว่าเสียแม่ไปแล้วก็ฆ่าคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดอย่างวิกไปนะ ตอนนี้ออสเนี่ยก็จะเป็นตัวร้ายแบบประเภทมาเฟียเต็มตัว คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆนะคะ ก็เป็นซีรีส์แนว dark อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ดำเนินเรื่องได้สนุกมากๆ แล้วก็มันไม่ใช่ dark แบบที่แบบฆ่ากันเอามันนะ ซึ่งซีรีส์สมัยใหม่เนี่ยชอบทำแบบนี้นะคะ ก็คือใส่ความ dark ด้วยกันแบบให้เห็นฉากเลือดสาดอะไรประมาณนั้น แต่ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เลือดสาดกันส่งเดชนะ การตายเนี่ยมันเรียกอะไรมัน basic เกินไปนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความ dark แบบที่มีชั้นเชิงกว่านั้นนะ คือมีความ deep นะคะ แล้วก็มีที่มาที่ไป ซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนที่กิ่งชื่นชมทางทีมผู้สร้างนะ คือเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งในส่วนของคนเขียนบท การออกแบบดนตรี การตัดต่อที่แบบโหยโคตรเนียนนะ โคตรไหลลื่น คือถ้าไม่มี episode ไหนที่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ ทั้งๆที่แต่ละ episode เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ กว่านาทีเกือบจะทุก episode เลยนะ แต่กลับรู้สึกว่าแบบเร็วมากจบเร็วมาก คือมันเพลินมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ขอชื่นชมทีมงานผู้สร้างรวมถึงโปรดิวเซอร์อย่าง Matt Reeves นะ เรียกว่ามีวิสัยทัศน์แล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ก็รอดู The Batman ภาค สอง กันต่อนะ อยากให้ออกเร็วๆนะคะ ตอนนี้อยากดูมากๆเลย เพื่อนๆดู The Penguin episode จบแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะ ชอบหรือเปล่าสำหรับการจบ dark dark แบบนี้นะคะ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยเม้าท์มอยกันไว้ด้านล่างได้เลยนะ และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามเอาไว้นะ และกิ่งนะคะก็จะเอาซีรีส์ดีๆเนี่ยมารีวิวแล้วก็สปอยให้ฟังกันอีกนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ